วันนี้นะครับบก.ได้ผ่านมาแถวดอยสะเก็ดนะครับ ผ่านมาแถวดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็แวะมาผ่านมาแล้วก็รู้ว่า มีบุคลากรท่านหนึ่งนะครับในวงการ ยานยนต์นะครับมาเปิดร้านช่วงล่างอยู่แถวๆนี้นะครับนี่ครับร้านก็ยังไม่ได้เปิดดีนะครับก็เลยแวะเข้ามาทักทายครับในตามภาษาคนรู้จักกันนะครับผม นี่ครับ อ้าวอยู่นี่นี่นะครับนี่ครับสวัสดีครับพี่ป
สวัสดีครับโอ้ยดีใจ
ู พี่ปูมาเปิดร้านที่นี่เหรอ
ครับ
โอ้โหถึงว่าหายไปนานเลยผมหาไม่เจอเลย พี่ปูเป็นมายังไงครับตอนนี้อยู่ในท้องที่ดอยสะเก็ด
ใช่ครับ
พี่ปูกำลังเตรียมร้านเปิดร้านใหม่
ครับวัน
นะครับร้านชื่ออะไรพี่
major tyre เชียงใหม่
เมเจอร์ไทร์เชียงใหม่นะครับมาเปิด
ครับ
ดอยสะเก็ดเลยนะครับผมตอนนี้กำลังร้านยังดูแล้วยังไม่เรียบร้อยดี
ครับผม ใช่ครับ
กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ 85% ละเหลือไม่กี่อย่างเดี๋ยวก็เสร็จละ
ครับ
ครับ
แล้วมาเปิดที่นี่นี่ ยังไงจำหน่ายเป็นร้านช่วงล่างหรือว่ายังไงครับพี่
ยางด้วยช่วงล่างด้วยนะครับแล้วก็พวกน้ำมันเครื่อง
ครับ
Liqui Moly
ครับ ยางทำอะไรของอะไรบ้างพี่
ของโยโกฮาม่า
โยโกฮาม่านี่นะครับ
ครับแล้วก็ดันลอป
แล้วก็มีของดันลอปนะครับ
ครับ ครับ
แล้วพวกน้ำมันเครื่องของเหลว
ก็เป็น Liqui Moly โมตุนอินิมัสึ
ครับแล้วยังให้
ครับ
ความรู้หรือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถยนต์ช่วงล่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
งั้นผมก็มาทำคลิปได้เหมือนเดิมนะ
ได้ครับยินดีครับ
เพราะว่าผมก็มา สัมภาษณ์พี่เรื่อยแหละนะครับผม
ครับ ฮะ
อันนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่นะพี่ลองพาผมชมหน่อย
อันนี้ช่างกำลัง calibrate เกี่ยวกับเรื่องเครื่องตั้งศูนย์นะฮะ
เครื่องตั้งศูนย์อันนี้นะครับอันนี้เรียกว่าเครื่องตั้งศูนย์นะครับ
ครับ
นี่ครับ เครื่องตั้งศูนย์ อันนี้เราถ่วงล้อแล้วก็ต้องมีตั้งศูนย์อันนี้เราอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
ลิฟเอ็กครับตัวนี้
ลิฟเอ็กลิฟเอ็กนี่จะดีกว่าลิฟไปสองเสาไหม
มันไม่เกะกะครับผม ครับ
แต่ผมชอบลิฟต์อย่างเงี้ย มันไม่เสียว
มันทำงานง่าย
ครับแล้วเก็บแล้วมันก็ไม่เกะกะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เราก็พูดง่ายๆหลังคาเราก็ทำสูงไปเลยเพราะฉะนั้นเรายกรถได้ สูง
ไอ้ที่สูงเพราะว่าชั้นสองจะเป็นที่สต็อกของไงสต็อกยางสต็อกอะไรอย่างนี้
ครับ
จะเป็นอย่างนี้ไป
ครับ
ครับ
ก็เป็นสต็อกยางข้างหลังก็พี่ทำนาด้วยเปล่า
ไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ได้ทำนะ <laughs> เห็นข้างหลังมี
ครับ
นาข้าวกำลังเขียวขจีเลยแม่
ใครถามผมก็บอกที่ของผมอะผมดูอยู่ทุกวัน
อ๋อเหรอ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวถ้านาหมดนี่ทำเป็นที่ออฟโรดสักดีสักดีหน่อยก็ดีนะไป
อัพรถก็เดี๋ยวไปสนามของ
นะ นั่น
กัปตันนะฮะ
เดี๋ยวไปกินข้าวตรงกระตูบนั่นน่ะตูบน้อยนั่นน่ะมีนะ
ตรงนี้ก็เผื่อไว้อนาคตเป็นช่องซ่อมเป็นเบย์ให้ทำทีหลัง
อ๋อครับผมครับครับก็ไม่ใช่ยางอย่างเดียวช่วงล่างทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมอันนี้เป็นที่จอดรถเหรอพี่
ที่จอดรถครับ แต่ยังไม่ได้ทำกันศาสตร์ออกมา
ก็ค่อนข้างกว้างนะครับตรงข้ามกับอะไรเนี่ยสวนองุ่นอิ่มอุ่น
สุข
อิ่มสุข
ครับ
พูดง่ายๆถ้าผมมาจากในเมืองเนี่ยผมเลยสวนทวีชน
ใช่ครับ
นะครับเลยมาประมาณ2ยูเทิร์น
2ยูเทิร์น
1เจอสวนทวีชนก็ยูเทิร์นแรก
ใช่ครับ
และอีกยูเทิร์น ก็พูดง่ายขาเข้าเมืองใช่ไหมครับขาเข้าเมืองนะครับ ก็จะเป็นลานตรงนี้นะครับแหมโอ้โหมาเปิดไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะพี่นะ
เดินดูชั้นสองเพราะฝั่งนี้จะทำเป็นห้อง training
คาราโอเกะเอาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ห้องประชุมใหญ่ไม่ใช่ครับห้องประชุมใหญ่
ห้องประชุมใหญ่นะ
ครับแล้วก็ห้อง training ด้วย
หรือว่าห้องคาราโอเกะ อันนี้ก็ ยางนะครับ เตรียมแหมบรรยากาศใช้ได้เลยนะ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ข้างๆด้วยมีร้านน้ำมีร้านเขาเป็นพลาซ่าหรือว่ายังไง
กาแฟ เป็นใช่ครับ
เป็นพลาซ่าใช่ไหม
ฮะ
นี่ก็ขึ้นข้างบนเป็น2ชั้นโอ้วางฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยเลย นะครับอันนี้ก็ไว้เก็บ สต็อกยางใช่ไหมครับ
ใช่ครับสต็อกยางแล้วก็ลิฟต์สำหรับเอายางขึ้นก็จะอยู่ด้านโน้น ครับ
ครับอ๋อมีลิฟต์ด้วย
มีครับ
โอ้ทำไมขนเองไม่ได้พี่
มันเนื่องจากมันอยู่ชั้นสองปกสงสารเด็ก
โอ
มันเหนื่อ้ย
ย ถ้าเป็นผมผมไม่มีแล้วนะเปลืองผมจะให้พนักงานช่วยกันยก นี่แล้วก็จะเป็นลิฟต์ยกของ
ยกของ
ครับ
นี่ก็เปิดประตู
ครับครับโอเค
ยางหมด
ครับ นี่ก็เป็นชั้น2นะครับชื่ออีกทีครับพี่
เมเจอร์ไท
เมเจอร์ไทยเมเจอร์ก็แปลว่าหลักนะฮะ
เชียงใหม่
major tyre เชียงใหม่นะครับ
ครับ
อยู่ตอนนี้สังกัดในพื้นที่ของอำเภอดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ด
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็พูดง่ายๆถ้าขาเข้าเมืองอ่ะ นะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายถ้าขาออกเมืองก็จะอยู่ ออกเมืองก็ อยู่ด้านขวา นะฮะ พี่จะเปิดร้านอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่พี่
วันที่2 พฤษภาครับบก
2 พฤษภา
ครับ
ครับ2พฤษภา2562ตรงนี้นะครับอันไหนเขาชะโงกเข้าไปดูห้อง อันนี้เป็นห้องแอร์นะครับห้องคุยกับลูกค้าห้องรับรองลูกค้าโอ้แอร์เย็นสบายเลยนะครับนี่ครับ
ยังไม่ค่อยได้จัดอะไรเรียบร้อย
ก็ร้านกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับก็ยังมีน้ำมันเครื่อง Liqui Moly เหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับนี่นะฮะ นี่ก็ห้องให้ลูกค้ารอคอยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นถนนนะเดี๋ยวก็พูดง่ายๆเนี่ยเข้าเมืองก็เนี่ยฮะเข้าเมืองก็เลี้ยวตรงไปเนี่ยเลี้ยวซ้าย ถ้าออกเมืองก็คือไปเชียงรายก็ตรงนู้นเพราะฉะนั้นถ้ามาจากในเมืองก็ไม่ไกลมากนะครับก็อยู่ ดอยสะเก็ดนะครับก็ปื๊ดเดียวก็ถึงละนะครับ ข้างนอกก็จะมีร้านอาหารนี่ฮะ ร้านอาหารเหมือนเป็นพลาซ่าลานจอดรถก็เพียบเลยนะ ประตูนี้ยังออกไม่ได้นะพี่
มันล็อกอยู่แล้วบก
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะถ่ายกุญแจให้ครับ
ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินไปดูข้างนอกถ่ายรูปอีกทีหนึ่ง
ก็เป็นร้าน ซ่อมมอไซค์บิ๊กไบค์
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีร้านสเต็ก
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำ
อืม
พอตกเย็นก็จะมี ร้านนั่งชิลๆแบบ
อ่า
ดื่มเบียร์
ครับครับ
มีอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยครับ
อ่า อันนี้เครื่องอะไรพี่ อันเนี้ย
ลมไนโตรเจนครับตัวนี้
อ๋อเครื่องลมไนโตรเจน
ครับ อันนู้นก็จะเป็นเครื่องถอดยางเครื่องถ่วงล้อเครื่องเจียจานเบรก
ครับ เครื่องอะไรบ้างนะพี่ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปก่อน